สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องนูชแนลนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง บัตรเชิญละเว้นการยกเว้นนะครับโดยจะเอาไปเล่นกับตำนานสไปก้านะความสามารถของบัตรเชิญละเว้นการยกเว้นนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยมีโอกาสนะครับ75 เปอร์จ่ายเงินค่าเชิญ70 เปอร์เพื่อสุ่มเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉัน1คนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ล็อกเมืองคูณของฉันนะก็จะมีโอกาส65 เปอร์สลายการยกเว้นของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 75 เปอร์ล็อกเมืองคูณแล้วก็สุ่มเพิ่มข้ามทางคูณ2คูณ4คูณ8บนพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะครับ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ บัตรเชิญละเว้นการยกเว้นนะออฟเนี่ยเป็นออฟกันวิก 45 เปอร์นะครับผม จีที่2นะหมวกโล่ซูเปอร์นะครับที่นี้เป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งนะมีชาร์จโล่ทองออฟเนี่ยเป็นออฟป้องกันการขังคุกนะครับผม จี้ที่3นะ ราชาที่ถูกเนเทศกักขังที่นี้นะครับมี เนเทศใช้ได้2ครั้งมีติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะครับแล้วก็มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวออฟเนี่ยเป็นออฟตัดการ์ดนะ แล้วก็ G4 นะครับเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับที่นี้มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp มีสร้างหลุมดำเชื่อมต่อออฟเนี่ยเป็นออฟยกเลิกการเรียกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของสไปก้าคร่าวๆกันนะความสามารถที่1นะครับมีอัญเชิญดาวหางมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็มีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะครับผม ความสามารถที่2เนี่ยมี dimension มีป้องกันขโมย marble แล้วก็มีดูดหน้าหลัง5ช่องนะครับไป เราเอาไปเล่นกันดูซิว่า บัตรเชิญใหม่ เอาไปเล่นกับสไปก้ามันจะ work หรือเปล่านะครับ ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นะด่านผจญภัยฝ่าป่าลึกนะครับผม รอบ8คนสุดท้ายนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับสไปก้าด้วยกันนะครับผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้ถอยก่อน จะรอดไหมนอฉัน ว้าวฝ่ายตรงข้ามอย่างตึงเลยนะครับ อัญเชิญดาวหางปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop ถ้าเรา dimension เลยไหม dimension เลยดีกว่าปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวางไว้ วางไว้ก่อน ติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop ชาร์จโล่ไหมจ๊ะ ไม่ชาร์จโล่นะแต่เราจะเบิ้ล เพื่อเก็บดาว
Double 2
เก็บดาวสร้างเมฆออส ได้ปกป้องมันหนึ่งครั้งนะ เชิญนะแต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามยังอยู่ที่ปกป้อง ยังอยู่ที่จุดสตาร์ทมีปกป้องอยู่อะไรของผมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เอาหลุมดำวาง ยังไม่วางดีกว่า ติดตั้งด่านตรวจจุดติดตั้งปัสต็อปไดเมนชั่นไม่ได้ชาร์จโล่
ตาฉันแล้ว
อ๋อลืมบอกไปนะเนี่ยล็อกเมืองคูณนะครับล็อกเมืองคูณ
2
วาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
วาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำวาง วาบ วาง stop จะรอดไหม
ตาฉันแล้ว
เราจะรอดไหม
11
ติด stop ปั๊บ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ยกเป็น100 เปอร์
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ ก็มีกันวิกปะเนี่ย น่าจะมีนะโอ้กันวิก60 เปอร์เลย หลุมดำวาง ตอบวางไว้ไหนดี วางไว้นี้แล้วกัน ไม่ไป อัญเชิญนี่ไหม อัญเชิญอัญเชิญ อัญเชิญตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวางปั๊บ ป๊อปวาง เขาก็อัญเชิญดาวหางนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป๊อปมาด้วยแหละ
Double 10
ดูดเข้าไป เกิดอะไรขึ้น กันขังคุกใช่ไหมเมื่อกี้ เหมือนจะกันขังคุกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูด เคลื่อนย้ายอัญเชิญ เอา
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ขอจ่ายอยู่
ไม่นะ
ไม่ป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะ เปลวไฟมาโอ้โห ออกทุกอย่างเลยนะของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
Double 12
ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ขโมยมาเบิ้ล
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ด่ป้องกัน
ใช ดูดหน้าหลัง5ช่อง เคลื่อนย้ายเชิญ ป้องกันการเคลื่อนย้ายเชิญออกนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาไดเมนชันนะครับ ป๊าบ ดำ ช้อนเราเปล่าเนี่ย หมวกกันใช่ไหมเชิญ <laughs> โอ้เดี๋ยวไฟมาอีกแล้ว
11
ป๊าบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ป้องกันขโมยมาเบิ้ล ยังไงรอดไหมเนี่ย ประตูก็ไปนึง กูเนาะกู
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ป้องกันการเคลื่อนย้ายเชิญออกอ่ะฮะรอดเดี๋ยวเราจะอัญเชิญดาวหางปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำช้อน ตอบมา ไดเมนชั่น ปั๊บ ล็อกมังคูณเพิ่มค่าทางคูณ2คูณ4คูณ8เอาหลุมดำวาง เอาหลุมดำวางหลุมดำวางปั๊บตอบวาง เคลื่อนย้ายเชิญ เคลื่อนย้ายเชิญ ปั๊บ จากนั้น <laughs> เราก็ถอย ให้ติดสต็อป
Double 12
ยังมีวาร์ป ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเมฆออสกลับเมือง ยังไง เกิดอะไรขึ้นโอ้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 ย สต็อปมา ดูเข้าไป ตังไม่พอเชิญนะครับตังไม่พอเชิญนะ อัญเชิญ
สุดยอด
ปั๊บ สบายสบาย
ตาฉันแล้ว
มีตังละทีนี้ เปิดนะลูก
Double 12
ไม่วับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เสียเมฆออส เป็นแดงฉันลุ้นขังคุกลุ้น ตาบลุ้นอะไรก็ว่าไป ตอบมา วาง ดูดลมมาทีนึง เชิญ เคลื่อนย้ายเชิญ โอ้โห
ตาฉันแล้ว
โลมา
9
ไม่มีอะไร ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเมฆออส เดี๋ยวเราจะ กลับเมืองซับอะไรก็ได้ช่วยหน่อยอึ๊บโอ้โหเหนียวจะไปไปต้องข้าม บัตรเชิญเชิญนะสต็อปมา ดูเข้าไป เชิญ ขายถ้าเกิดอัญเชิญเข้าเขาจะล้มละลายนะ
ยอด
ถ้าเกิด อัญเชิญไม่เข้านี่ โดนก็สวนคืนแน่เลย ปึ๊บ อ้าวเคลื่อนย้ายอัญเชิญเข้าด้วยแหละ
สุดยอด
ยังได้ไปต่อนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
วับ วับ ไปต่อ กำลังหาคู่แข่งอยู่นะ ลืมดูไปเลย ว่าฝ่ายตรงข้าม มียกเว้นป่ะเมื่อกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับเอลลินนะครับ เอลลินนี่เหมือนจะมียกเว้นป่ะ นี่ไงยกเว้น
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ใช่ป่ะ เนเทศนี่หว่า <laughs> มีชาร์จโล่ มี เนเทศเนาะโอ้ยกเว้นข้ามทางสองครั้ง
Double 12
มียกเว้นข้ามทางสองครั้งนะ แล้วก็มีเนเทศนะครับ คือถ้าเราอัญเชิญดาวหางเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้รับการยกเว้นใช่ไหม
10
แล้วถ้าเกิดเชิญมาถ้าไม่มีฝันร้ายนะ ถ้าไม่มีฝันร้ายก็
สร้างแลนด์มาร์ค
สลายยกเว้นเขาเหมือนกันมีโอกาสนะ65% แต่ตอนนี้ อัญเชิญเข้าไปแล้ว ปั๊บ ตัดการ์ดไหมเนี่ย ตัดการ์ดไปนึงยอมไหมเนี่ย
สุดยอด
ยอม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เข้าชิง ปั๊บ เจอแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนคนที่สอง
มา เจอกับ สุดสาครนะมียกเว้นไหมเนี่ย โอ้ไม่มียกเว้นเลยอ่ะ
Double 10
ไม่มี อะไรให้ทดลองเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มี ยกเว้นให้ได้ทดลองเลย
10 เสี่ยงดวง
ไอ้เพื่อน อัญเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดำวางสต็อปมา ป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญของสุดสาครออกนะ
Double 2
ไม่วาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปแดงฉัน ขังคุกสาบมับ ฮะ ไม่มีอะไรออกเลย อัดตัวไปทีนึง เชิญ เคลื่อนย้ายเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
หูไม่เข้า ไม่ธรรมดาสุดสาครคนนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
เหนียวอีก ตอบมา อัดดูเข้าไป ไม่เข้านะ
ตาฉันแล้ว
เหนียวจัดเหนียวจัด
Double 12
ไม่วับ
เสี่ยงดวง
เก็บ ดูดถึงอยู่เนาะ
ตกพื้นที่พิเศษ
หน้าหลัง5ช่อง ยังไงขังคุกเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเหนียวแท้ เอาหลุมดำวางตอบมาปะเนี่ย ตอบไม่มานะ ดูดไม่เข้า เชิญ เคลื่อนย้ายเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
สต็อปมา โอ้โหไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอ้เหนียวจัดสุดสาครคนนี้
ตาฉันแล้ว 9
ไม่วับ
เสี่ยงดวง
เก็บ ก็มีป้องกันการขังคุกใช่ไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ขังคุกเลยอ่ะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ขังคุกปั๊บเฮ้ย เหนียวโคตร ดำวาง ตอบวาง เชิญ อ้าวเชิญเข้านะ ตัดกัด ซึบไปทีนึง
สุดยอด
เคลื่อนย้ายอัญเชิญ เข้าไหมเนี่ยโอ้ยยังดีนะที่เคลื่อนย้ายอัญเชิญเข้านะ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เอาใหม่ <laughs> ไม่เจอนี่เลย ไม่เจอยกเว้นเลย มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สุดสาคร มีเป้า ไม่มียกเว้นนะครับ ไม่มียกเว้น อย่างว่าเนาะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกพร้อมเสมอเลย
ยุคนี้ ไม่ต้องใช้จี้ยกเว้นก็ได้ เน้นพวกป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญป้องกันการบังคับย้ายที่มันหนาๆ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดำวาง ไดเมนชั่น ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาไม่มีเนเทศนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ ปล่อยไว้ก่อนดูดลมมาทีนึง ชาร์จโล่ เบิ้ล
Double 12
ปั๊บ เอาหลุมดำวาง ตอบวาง อัญเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยตัวก๊อปปี้เขาติดด้วย ไดเมนชั่น ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวาง <laughs> วางไว้ไหนดีนะวางนี่ก่อนปั๊บสต็อปวาง
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ
Double 12
ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คจาก พื้นที่ของด่านนะ ไม่สร้างหลุมดำเอาสร้างดีกว่า <laughs> วางปั๊บป๊อปวาง ไดเมนชั่น โอ้ ไป
ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ล็อกมึงปูน หลุมดำอ่ะ หลุมดำปล่อยไว้ก่อนปั๊บสต็อปมา ดูดลมไปทีนึง
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ
11เสี่ยงดวง
ปั๊บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เก็บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ ป๊าบ เอาหลุมดำวาง ไดเมนชั่น ได้ไหม ป๊าบ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง
ป๊าบเก็บ ดำวาง ตอบวาง เอาเปลวไฟมาเดินหน้าถอยหลัง พร้อมเตะแล้ววันนี้
Double 12
วาเปล่า ไม่วาบนะ ไปแถวหรือเปล่า เปิดเทศกาล
ที่มอบรางวัล
เปิดถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงเนาะ1 2 3 4ไม่ถึงไม่ถึง
Double 12
ยังไงเปลวไฟไม่มา อย่านะต้องวาร์ปแล้วเพื่อน วาร์ป
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ แหวนไม่ติด เปลวไฟมา ยังไง ถ้าเขาเบิ้ล12ลงก่อล้าง ผมว่าเขาน่าจะถอยกับหลัง
Double 2
เอ้าเบิ้ลลงก่อล้างไปเลยออกก่อปะเนี่ย
พักก่อนนะฉันแล้ว
ไม่ออกนะอัญเชิญดาวหาง ป๊าบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดำวางสต็อปวาง
Double 10
วาบ ตาบอะไรก็ได้ หลุมดำวาง สต็อปวาง กระดูดเข้าไป โคตรเหนียวอะสุสาครเนี่ยเชิญไปที่นั่งติด เดี๋ยวนะ ติดกันครับยายเนาะ เพื่อนย้ายอัญเชิญนะครับตัดการ์ด
เจ๋งอ่ะ
โอ้โหตัดการ์ด80 ไม่ตัด
ตาฉันแล้ว
โกรธได้ไหมเนี่ย
Double 2
ปั๊บขังคุกมับ เชิญ เต็มชั้น <laughs> ปล่อยไว้ก่อนสต็อปวาง เชิญโอ้เชิญไม่เข้านะ ขึ้นยานเชิญโอ้โห
ตาฉันแล้ว
เหนียวโคตร
9
ปั๊บ ลงหลุมดำ เฮ้ย <laughs> ไม่ขังคุก ไม่สาบอะไรหน่อยเหรอ เดี๋ยวนะ เอาหลุมดำวาง ดูเข้าไป เหนียวอีก ป้องกันก็กันดีโคตรนะเชิญ ขึ้นยานเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
เข้าไหมเนี่ยป้องกันกันขึ้นยานเชิญออกอีก ตอบวางไหนดี วางนี้แล้วกัน ไดเมนชั่น โอ้เขาไม่มีเนเทศแต่เราไม่ไดเมนชั่น
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไง โอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อน ดูเข้าไป <laughs> อันเชิญเข้าครั้งเดียว
Double 12
ตาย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 คุณ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล ไปแถว ไปปะเนี่ย ไปนะครับไปนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล ไงเอ่ย โอ้เปิ้ล 12ได้ด้วย
Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ยกเว้น100 เปอร์ ลากเราไปแล้ว ปั๊บ วางเงือกไว้ที่จุดบินนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
<laughs> ยกเว้น 100 เปอร์
ไม่นะ
เปลวไฟมา
9
ถอยก้าวทีนึง เหนียวไว้ลูกเหนียวไว้ อึ๊บ ป้องกันขโมยมาเบิ้ลออกนะ เหนียวไว้ อีกนิดเดียว
เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลทีนึง ใบแดงนะอย่าไปเพื่อน อย่าไปอย่าไป ไม่ไปนะครับอุ้ยรอด
ตาฉันแล้ว
อัญเชิญ เราจะเอาไงดี
Double 12
ถ้าเรา warp โอ้เกิดป้องกันขโมยมาเบิ้ลไม่กันนี่เสียหายเอาไว้ก่อน ปั๊บ stop มา ดูเข้าไป dimension เคลื่อนย้ายเชิญ อยากจะลากเขาลงยิบหาย เดี๋ยว <laughs> เราไป ลากเขาลง landmark แล้วก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ ปั๊บ stop มา ใช้การ์ด ตัดการ์ดเนี่ย
เย
ยก้เว้น100 เปอร์นะ เคลื่อนย้ายเชิญปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำวาง stop วาง
ตาฉันแล้ว
โอ้โคตรเหนียวทุกคน เหนียวโคตรโคตร
Double 12
วับ ซับกังกุก โอ้เชิญจนตังจะหมดแล้วเนี่ย ดูกันไป เคลื่อนย้ายเชิญเข้าไปไดมชั่นไปทีนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยอันเชิญเข้าแล้วนะ ขาย
สุดยอด ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเราลากนี่จบเลยไหม ลากเลยดีกว่า ปั๊บ <laughs> เหนียวจัด ปั๊บวาง
สุดยอด
สมอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไง ก็พอเล่นได้อยู่นะเซตนี้ เผื่อ วันข้างหน้าไปเจอการ์ดที่มียกเว้น เชิญมาตกเมืองที่ล็อกเมืองกูลของเราสลายการยกเว้น หรือไม่ก็อัญเชิญดาวหางสลายทำให้ฝ่ายตรงข้ามยกเว้นไม่ได้ ก็พอได้อยู่นะ สลายการยกเว้น2ทางเนาะ อ่ะ ใครสนใจเซตนี้ ก็เอาไปเล่นตามได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย